โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวาน ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่รวมทั้งหมด สี่สิบหก ไร่สองงาน โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดังคำขวัญโรงเรียนที่ว่าศึกษาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชนพัฒนา เอกลักษณ์ของโรงเรียนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พร้อมความรู้พฤกษศาสตร์ น้อมนำศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ทักทายไหว้สวย ปรัชญาของโรงเรียนปัญญาโลกัสมิตปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียนสีขาว ชมพู ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายโอภาส เมฆา โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวาน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ดังนี้ หนึ่ง นางเพ็ญศรี สุขเสริม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอง นางวาสนา ลานนท์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สาม นางมาลัยทิพย์ วงศ์ภักดี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สี่ นายปิยวัฒน์ จำปาหอม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ห้า นางธัญญาพร ชินวงศ์ ตำแหน่งครูชำนาญการ หก นางสาวชุตินันท์ ศรีธโน ตำแหน่งครู เจ็ด นางสาวปาริชาต สุดบอนิจ ตำแหน่งครู แปด นางสาวกฤษณา กล้านรงค์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เก้า นางสาวธมนวรรณ เผ่าพันธุ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สิบ นางสาวพัชรพร ชุมนุม พนักงานราชการ สิบเอ็ด นางสาวเมษยานันท์ คันสอน พนักงานราชการ สิบสอง นางสำเนียงโครัตน์ เจ้าหน้าที่ธุรการ สิบสาม นายสุริยะโยธานันท์ นักการภารโรง โรงเรียนบ้านขุนคำดงตาหวาน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวานสนับสนุน ส่งเสริมความรู้ ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ด้านการกีฬา นาฏศิลป์ การขับร้อง และการแข่งขันทักษะวิชาการ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านขุมคำดงตาหวาน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิดทักษะอาชีพ และส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย มีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป